สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการรู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ครับ รายการที่จะไขทุกเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ควรรู้
และทำความเข้าใจไปกับพวกเราสบายโตะครับ
ครับสวัสดีครับพี่สิทธิ์เราก็ต้องห่างกัน
ครับ
<laughs> สักหน่อยแล้วกัน
ครับโอเค ตามมาตรการเนาะโอเคครับ
ใช่ครับ
เป็นไงครับนิกวันนี้
ก็ตอนนี้ก็อากาศร้อน ก็
อืม
ดูแลสุขภาพกันด้วย
ครับ
<laughs> คราวนี้ก็คือผมอ่ะได้เข้ามาสู่การลงทุนแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอะยังคงเป็นนักลงทุนมือใหม่อยู่
อืม
แน่นอนว่าทุกคนก็จะมีเรื่องที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดครั้งใหญ่
อืม
คราวนี้ผมเลยอยากทราบว่าเรื่องที่ผมทำไปแล้วผมรู้สึกผิดพลาดมากที่สุดเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยมันคือเรื่องอะไรครับพี่สิทธิ์
เอา คือ นิกกำลังจะถามว่านิก ทำอะไรแล้วพี่เอามันนิกมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนิกเองแหละว่านิกก็ทำแล้วนิกก็ต้องคิดเองอ่ะแต่โอเคเอางี้แล้วกันครับว่า จากที่พี่ วิเคราะห์มาเนี่ยวิเคราะห์หุ้นมาแล้วก็คุยกับลูกค้ามาเนี่ยเอางี้แล้วกันพี่ขออนุญาตสรุปเป็น5ข้อหลักๆแล้วกันว่า
ครับ ครับผม
กลุ่มความผิดพลาดส่วนใหญ่ที่นักลงทุนเขาจะทำกันเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือซื้อหุ้นตามเขา ไอ้เขาที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะฮะคือจากหนังสือพิมพ์รายวันก็ได้หรือว่าจากบรรดา
อืม
คนใน Facebook ที่เรียกตัวเองที่มีการวิเคราะห์กันอยู่ใน Facebook หรือแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ด้วยกันเองนะพี่ก็ยังยอมรับเหมือนกันแล้วก็คือฟังเสร็จปุ๊บแล้วซื้อเลยโดยที่ไม่ได้มีการฟังถึงเหตุผลในการเข้าซื้อหรือบางทีคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ ครับ
ข้อมูลหุ้นหรือหุ้นตัวนั้นทำอะไรนะครับซึ่งข้อนี้เน้นเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
คือบางทีมันจะมีข้อสรุปประมาณว่าเอ้าอย่างนี้ก็คือไม่ต้องฟังนักวิเคราะห์ก็ได้สิคุณก็ไปคิดวิเคราะห์เองแต่อย่างที่พี่บอกไปก็คือว่าคือซื้อหุ้นตามซื้อได้ครับแต่ว่า
อืม ครับ
คือพอฟังมาแล้วเนี่ยเราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าฟังมาแล้วเนี่ยดูเหตุผลก็สักนิดหนึ่งว่าทำไมเขาถึงเลือกหุ้นตัวนี้นะครับอย่าฟังปุ๊บแล้วซื้อเลยอันเนี้ยมันไม่โอเคนี่คือความผิดพลาดอย่างแรกคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพอได้ยินว่าหุ้น
ครับ อืม อืม
ABC นี่จะขึ้นแล้วก็เคาะไปเลยโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเหตุผลที่เขามองว่าจะขึ้นคืออะไร
อืม
แล้วหุ้น ABC นั้นทำอะไรบางทียังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือความผิดพลาดข้อแรก
อืมครับ
อันดับข้อ2มันก็ต่อเนื่องมาจากข้อแรกนั่นแหละครับก็คือว่าคุณไม่ได้หาข้อมูลนะครับบางทีคุณอยากจะลงทุนในหุ้นตัวนี้เห็นชื่อหุ้นมันสวยหรือบางทีไปรู้อะไรมาหรือว่าบางทีไปรู้โพยลับหรืออะไรประมาณนี้มาแล้วคุณก็
ครับ อืม
ลงทุนไปเลยโดยที่ไม่ได้สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ครับ
หุ้นที่คุณกำลังลงหรือว่าสินทรัพย์ที่คุณกำลังลงอยู่เนี่ยมันคืออะไร
อืม
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ
อืม
อันดับที่3กับทัศนคติที่ว่าไม่ขาย
อืม
ไม่ขาดทุนผมได้ยินบ่อยมากนะครับคือพี่ต้องบอกว่าพี่ได้ยินบ่อยมากคำนี้นะครับปกติคุณซื้อไปเนี่ยเมื่อราคามีการปรับตัวลดลงเนี่ยคือ
อืม
นักลงทุนเนี่ยมักจะกอดไว้แล้วก็รอให้ราคาเนี่ยขึ้นไปถึงจุดที่มันคุ้มทุนแล้วค่อยขายออกไป คือไม่อยากขาดทุนโดยถือคติที่ว่าไม่ขายอ่ะไม่ขาดทุนนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่ามันมีต้นทุนที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสละกัน
อืมครับ
ในขณะที่เงินคุณไปจมอยู่กับหุ้นที่มันไม่ดี หรือว่าหุ้นที่คุณลงทุนผิดพลาดไปอ่ะแต่มันก็มีหุ้นตัวอื่นที่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้คุณก็ต้องเวทดีๆนะครับ
อืม
อันดับที่ 4 ก็คือคุณไม่มีวินัยในการลงทุนน่ะ
อืม
คือบางทีการเข้าซื้อหรือว่าอะไรแต่ละครั้งเนี่ยคุณบอกเหตุผลไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณเข้าไปซื้อเพราะว่าอะไร หรือบางทีคุณเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้กำหนดจุดที่จะออก
อืมใช่ ครับ
หรือไม่ได้มีการเตรียมสถานการณ์ไว้ว่าถ้าราคามันผิดทางขึ้นมาเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะครับ หรือบางทีเนี่ยคุณมีแผนการลงทุนก็จริง
อืม
แต่คุณปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันเข้ามาครอบงำจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณไม่ยอมทำตามแผน ไม่ยอมทำตาม
อืม
แผนการลงทุนของคุณ
อืมครับ
นะครับ อันดับที่5เนี่ยก็คือเรื่องของ over confidence คือนักลงทุนบางทีเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป
อืมครับ
ใช่ คืองี้ครับคำว่าไม่ควรเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปเนี่ย มันไม่ใช่หมายความว่าคือให้เราระแวงไปซะทุกอย่าง หรือว่ากลัวไปซะทุกอย่างนะครับ แต่ว่าคำว่า over confidence ของพี่เนี่ยมันหมายความว่าคือบางทีอ่ะคุณเข้ามาลงทุนเนี่ยคุณเข้ามาลงทุนสักพักหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์มากแล้ว
อืม
คุณคิดว่าคุณผ่านทุกอย่างเกี่ยวกับตลาดหุ้นมาหมดแล้ว จนคุณลืมที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดตายกับนักลงทุนมือใหม่เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับ สรุปนิดนึงนะครับ 5 ข้อที่ผมมองว่าที่พี่มองว่า นักลงทุนมือใหม่มักจะผิดพลาด อันดับแรกเลยก็คือ
ครับ
ซื้อหุ้นตามคนอื่นโดยที่คุณไม่ไตร่ตรองอะไรเลย
อืมไม่คิด
2 ใช่ ไม่หาข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์หรือแม้กระทั่งหุ้นที่คุณลงทุนนะครับ
อืม อืมครับ
3 ก็คือถือคติที่ว่าไม่ขายไม่ขาดทุน ซึ่งนี้พี่บอกเลยว่าเป็นทัศนคติที่ผิดนะครับ อันดับที่ 4 ก็คือไม่มีวินัยในการลงทุนหรือบางทีปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจนเกินไปจนละเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อ 5 ก็คือเรื่องของการมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนไม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะครับก็ฝากไว้แล้วกัน
อืมครับ
5 ข้อนี้ครับ
อืม ก็ช่วงนี้ก็มีหุ้น IPO เข้ามาเยอะเลยก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะนำพี่สิทธิ์มาตอบให้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ